โลกกว้างใหญ่ไม่ไปไม่รู้ ความมหัศจรรย์
ยาฟลอรา มีจำหน่ายร้านขายยาทั่วไป อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
และที่ต่อไปครับที่ผมพาทุกคนมาครับเป็นที่ที่เป็นที่สุดในโลกอีกแล้วครับปกติแล้วที่เมืองไทยบ้านเราครับเวลาซักผ้าก็ซักมือซักเครื่องหรือว่าไปร้านสะดวกซักใช่ไหมแต่ที่นี่ครับเขามีลานซักผ้าครับและเป็นลานซักผ้าที่ใหญ่ที่สุดในโลกวันหนึ่งซักกันเป็นแสนแสนชิ้นอยู่ด้านหลังผมแล้วที่นี่คือโดบิกาดครับ คือด้านในนี้มันเป็นเหมือนชุมชนครับเป็นชุมชนที่อยู่รวมกันของ200ครอบครัวประมาณ200ครอบครัวที่ทำทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นซักเป็นอบเป็นรีดนะครับก็จะอยู่ในนี้ทั้งหมดเลย ส่วนใหญ่แล้วพวกเสื้อผ้าเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วพวกเสื้อผ้าก็จะมาจากโรงแรมหรือไม่ก็โรงพยาบาลต่างๆก็จะมาซักรวมกันตรงนี้เป็นอาชีพนะ ที่สืบทอดกันมาเป็นร้อยปีครับ Chemical
Yes, it's chemical soap.
wash อ่าฮะ
Night is the chemical, put is the soap, separate, separate chemical using first chemical. Second is the fresh water. Working hand. The morning 4 close start washing area. Yeah, 24 hours working. Night is the slow working.
นี่ครับด้านหลังผมครับกำลังซักกันอยู่เลยครับนี่คือ เหตุการณ์จริงๆนะนี่คือแบบจริงๆเรียวๆเลยที่เขาทำกันทุกวันนะครับและบอกว่าทำตลอด24ชั่วโมงด้วยคือเขาจะเอาเสื้อผ้าหรือว่าผ้าต่างๆเนี่ยมาแช่ในเหมือนผงซักฟอกก่อนนะครับแล้วก็ไปที่น้ำสะอาดแล้วเขาก็จะขึ้นมาซักนะครับบิดออกแล้วเขาก็ตีครับตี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 แล้วก็มาที่น้ำสะอาดอีกครั้งหนึ่งหลังจากนั้นครับก็จะไปเข้าเครื่องอบครับที่เป็นเครื่องหมุนปุ๊บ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 เสร็จก็ตากแห้งทำอย่างนี้ทุกวันครับตลอด24ชั่วโมงผัดเวรกันไปใน200กว่าครอบครัวเนี่ยครับ ถือว่าเป็นอาชีพที่สืบทอดกันมาอย่างที่ผมบอกไปแล้วโดบิเนี่ยเราจะเรียกเขาว่าโดบิครับคือคนนี้เนี่ยคือโดบิโดบิคือนักซักครับ กาดคือชุมชนนี่คือชุมชนทั้งหมดของนักซักนั่นเองครับ
Separate, separate, all Mumbai clothes washing.
อันนี้เป็นเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดของเขาครับอันนี้คือเครื่องซักผ้าแล้วเขาบอกว่าประมาณ 40% จะใช้เครื่องซักผ้าอีก 60 ยังใช้วิธีการดั้งเดิมคือซักมืออยู่ นะครับ นี่อาบน้ำกันตรงนี้เลยครับ นี่
बोलो खाली मैं ऐसी लड़ाई करूंगा कि बम मार दूंगा। तुम टेंशन मत लो, जाने नहीं दूंगा मैं।
Second is the Dhobi Ghat. Yeah.
โอเค นี่กำลังรีดกันอยู่ครับ
The ironing department.
Ironing
Yeah, total is the ironing, electric using is the heavy.
อันนี้เป็นโซนของการรีดครับ นี่รีดผ้าครับ เขาใช้เป็น เครื่องรีดผ้าที่หนักประมาณ 7-8 กิโลนะ เพื่อให้แบบ เสื้อเขาเรียบแล้วก็สวยงาม ทำตลอดครับ 24 ชั่วโมงครับ เขาบอกว่า 30 นาทีได้ 30 ตัว เสื้อตัวหนึ่งใช้เวลาแค่ 1 นาทีนะครับคนนี้ นี่คือมือรีดอันดับต้นๆของที่นี่เลย สุดยอด เนี่ยเมื่อกี้เสร็จแล้วนะ เมื่อกี้เสื้อน้ำเงินเมื่อกี้หลังจากที่เราพูดอยู่เสร็จแล้วนะ เดี๋ยวดูเสื้อเขียวครับ ดูเสื้อเขียวครับ อ๋อ ให้ลองถือ อ๋อ หนักครับหนัก
7 kilo, 8 kilo, 6 kilogram using fast working, one time clean,
อ๋อ อ๋อ
30 minute, 30 piece.
อ๋อ
1 hour, 60 piece.
มาสู้
1 minute, 1 piece.
มาถึงอีกจุดหนึ่งครับ ตรงนี้เป็นจุดเปิดเลยคือเป็นลานตาก คือหลังจากซักเสร็จเขาจะมาตากที่นี่ครับ ก็ใช้แสงอาทิตย์นี่แหละครับ แต่ความรู้สึกผมนะ ผมรู้สึกเลยว่าที่นี่เนี่ยพิเศษแล้วก็เจ๋งมาก คือวันหนึ่งอย่างที่บอกไปว่าวันหนึ่งเป็นแสนแสนชิ้น แล้ว มันจะถูกต้องได้ยังไง จะส่งคือถูกไหม แต่เขาบอกไม่ต้องห่วงเลย ไม่เคยมีการผิดพลาดเกิดขึ้นที่นี่ครับ เพราะว่าเขาจะติดนี่ไว้ครับ เป็นเหมือนแท็กอะไรสักอย่างหนึ่งที่เขียนชื่อเขียนอะไรอย่างเงี้ยที่เป็นโค้ดที่เขารู้กันน่ะ และเขาจะสามารถส่งคืนเจ้าของได้แบบไม่มีการผิดพลาดเลย ไม่ว่าจะผ่านมาเป็นร้อยร้อยปีครับ เทคโนโลยีแบบนี้ การทำแบบนี้ก็ยังทำอยู่ถึงทุกวันนี้ครับ เป็นการสืบทอดกันรุ่นสู่รุ่นของอินเดียจริง ๆ ของโซนโดบิกาจริง ๆ อันนี้คือความมหัศจรรย์อีกอย่างหนึ่งเลยของมุมไบครับ ส่วนในเรื่องของราคานะครับ เมื่อกี้ไปสอบถามมาแล้วคือเริ่มต้นที่ 10 รูปี หรือประมาณ 5 บาทนี่แหละ แล้วก็จะแพงขึ้นตามลักษณะของผ้า ถ้าเป็นเหมือนผ้าปูผ้าห่มเนี่ยก็จะ 20 30 ก็ราคาเพิ่มไปเรื่อยๆ แต่ถามว่าไม่แพงนะตัวหนึ่งเนี่ย อย่างเสื้อเนี้ยเสื้อเชิ้ตเงี้ย 5 บาทครับ ความเจ๋งอีกอย่างหนึ่งคือเขาไม่ใช้ที่หนีบผ้าครับเนี่ยครับเขาจะสอดเข้าไปในร่องของเชือก แล้วก็ใช้ไม้ไผ่เนี่ยเป็นตัวดามยกขึ้นยกลงเขาใช้วิธีนี้มาดั้งเดิมยังไงก็ยังใช้ถึงทุกวันนี้ครับ อย่างที่ผมบอกไปครับว่าในนี้เนี่ยมีประมาณ 200 ครอบครัวด้วยกันครับ และแต่ละครอบครัวก็จะเป็นเจ้าของเหมือน1ช่อง 1ล็อกเนี่ย แล้วก็อยู่หน้าบ้านเขาเลยครับ นี่คือบ้านเขาอยู่ตรงนี้เลย และเขาก็จะซัก ผัดกันไปเรื่อยๆครับ แล้วก็จะมีหินอยู่ก้อนหนึ่งเนี่ยอยู่ตรงนี้ เมื่อกี้เราเห็นไปแล้วว่าเขาจะซักที่น้ำสะอาดก่อน แล้วก็มาตีที่หินนี่ครับ แล้วก็ค่อยนำไปตากแห้งที่อยู่ด้านบนหลังคาบ้าน หรือว่าจะเข้าไปในเครื่องอบที่หมุนก็ได้ อันนี้ก็จะเป็นวิธีที่เขาทำกันมาหลายร้อยปีที่ผมบอกที่อยู่ที่นี่ครับ ซึ่งเขาจะใช้ชีวิตอยู่ในชุมชนแห่งนี้เลย เพราะบอกแล้วว่าโดบิกาดกาดคือชุมชน ก็คือใช้ชีวิตอยู่ในนี้เป็นบ้านเรือน เป็นการใช้ชีวิตทั้งหมดอยู่ในนี้เลย เป็นอาชีพที่สืบทอดกันมา แล้วก็สืบทอดกันต่อไปครับ ฮัลโหล เนี่ยครับ เอาผ้าเข้ามาแล้ว แล้วก็เดี๋ยวจะไปซักกันที่บ้านของเขาครับ
Yeah, dry machine, new technology, 40% using. Is the gas machine, no sun. No second using. One time 500 liter water using.
โดบิกาดแห่งมุมไบตั้งอยู่ในพื้นที่ที่เรียกกันว่า มหาลักษมีครับ โดยรอบของพื้นที่มหาลักษมีได้ถูกควบคุมดูแลเรื่องการบริหารจัดการน้ำทั้งที่เป็นขาเข้าและขาออก เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อโรคต่างๆ จุดที่น่าสนใจก็คือลานซักล้างแบบเปิดโล่งอันประกอบด้วยลานล้าง สร้างจากคอนกรีตมากกว่า 731 ลาน และถ้าเป็นช่วงฤดูร้อนเดือนเมษายน ถึงเดือนมิถุนายน จะต้องรีบซักก่อนที่อุณหภูมิจะสูงขึ้นไปถึง 50 องศาเซลเซียส และผ้าในวันนั้นจะแห้งเร็วกว่าทุกช่วงฤดูครับ เรียกได้ว่าเป็นที่เดียวในโลกจริงๆครับ เปิดโลกสู่ความอัศจรรย์แห่งดินแดนภารตะ ณ ประเทศอินเดียกับ The First Ultimate เที่ยวสุดโลก สัมผัสมรดกโลกพิสูจน์พลังแห่งความศรัทธาที่ถ้ำแอลโลรา อาจันตา และแอลิแฟนตา อธิษฐานขอพรพระพิฆเนศองค์สิทธิวินายักษ์องค์ประธานที่เป็นหนึ่งเดียวในโลก รับประสบการณ์การพักผ่อนที่โรงแรมระดับ 5 ดาว ออกเดินทางวันที่ 29 มีนาคม ถึง 3 เมษายน 2566 จำนวน 6 วัน 4 คืน ราคาพิเศษ เฉพาะแฟนรายการเท่านั้นจาก 78,900 บาท เหลือเพียง 57,900 บาท จำนวนจำกัดเพียง 30 ท่าน โทร 065 879 3936
พอนึกถึงอินเดียแล้วเราไม่พูดถึงไม่ได้เลย นั่นก็คือวงการบอลลีวูดนั่นเองครับ นี่จุดนี้เขาพาเรามาดูจุดที่กำลังถ่ายฉากรถครับ นี่เป็นฉากนะคนนี้คือฉากหมดเลย ตลาดตรงนี้ชื่อว่าชอบาซาครับ เป็นตลาดของโจร